ขอกราบสวัสดี FC ของน้องเกี๊ยวสายปั่นทุกท่านด้วยนะคะมื้อนี้ก็มากับแปะนอนได้จากพี่น้องจ๋าเนาะก่อนจะไปรับชมกันยังไงนะคะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้น้องเกี๊ยวกันด้วยนะคะเนาะมื้อนี้มาที่ทุน500คะแนนเด้อค่ะเนาะมาขอเริ่มจากการ buy bet หนึ่งเลยก็แล้วกันนะคะ แล้วรอบแรกขอหมุนตันเลยก็แล้วกันถ้าผ่านไปได้เนาะมาหนูขอเปิดข้างบนก่อนก็แล้วกันนะคะ ปิ้วปิ้วปิ้วรอดตัวรอดตัวรอดตัว มารอบที่สองเลยพี่น้องจ๋ารอดบอวัดที่นี่เวียงเข้าไปเวียงเข้าไปลูก <laughs> ได้อยู่จ้าได้อยู่จ้ารอบที่สามเป็นจังไดรุ่นกันเลยรอดบอรอดค่ะ รอบนี้มาขอข้างล่างหน่อยก็แล้วกันนะคะเอาตัวคูณกันบ้างพี่น้องจ๋า โชคดีไปโชคดีไปนะคะขอหมุนตันเลยก็แล้วกันเนาะ ลองเบิ่งเด้อจ้าเนาะ โอ้เวียงเวียงเข้าเวียงเอ้ยได้อยู่จ้าได้อยู่จ้าอีกรอบนึงพี่น้อง โอ้เวียงขนาดหนัก โอ้โห ว่าแล้วก็ว่าแล้วก็เอ้ยว่าเป็นยังว่าเป็นยังรอบนี้ขยับเบสค่ะพี่น้องจ๋าเป็นเบสสองก็แล้วกันเนาะ รอบนี้หมุนคือเกาจ้ะเนาะหมุนคือเกาค่ะเอาข้างบนก่อนก็แล้วกันเนาะ โหบังมันเวียงไหมพี่น้อง ซ้ำไปค่ะ โอ้โห อ่ะบอเป็นยังพี่น้องรอบนี้นะคะรอบที่3 FC จะต้องเห็นหนูหมุนแน่นอนนะคะเห็นหนูปั่นแน่นอนมา ข้างล่างก่อนนะคะรอบนี้ โอเครอดตัวไปนะคะ อีกหนึ่งที่ รอดตัวไป มาขอข้างบนหน่อยก็แล้วกันหนึ่งทีค่ะไป สวยงามรอดค่ะนะคะรอบแรกผ่านไปได้ดีค่ะรอบที่2มาลุ้นกันค่ะ โอเครอบที่2ผ่านไปด้วยดีเช่นกันนะคะมารอข้างล่างบ้างนะคะขอ12 14ได้ไหมถ้ารอดนะคะโอเคพี่น้องจ๋าได้เห็นแน่นอนจ้ะรอบนี้ไปโลดสันโอ้ยบ่ไปต่อจ้ะเนาะ12กับ14ได้จ้ะพี่น้องจ๋าเอาแค่นี้พอ โอ้โหดอกแรกผ่านไปไวเหมือนโกหก อ๋อ โอ้โหพี่น้องจ๋า ว่าวได้ว่าวเลยพี่น้องจ๋าบอกเลยว่า ตึงเด้อจ้ะตึง เบิงสู้ลายมันมีสวยๆนะพี่น้องจ๋าแต่มันไม่เข้าให้หนูก็งงยอมใจเหมือนกันเด้อเนาะ ยอมใจคือกันจ้ะพี่น้องจ๋า โอเคสวยงามลูกจ๋าคูณไปเรื่อยๆลูกสวยค่ะประท้องประทัดอีหยังก็ได้ลูกจ๋าโอ้โห ดอกนี้รางวัลก่อนโตอีกแล้วพี่น้องจ๋า68คะแนนได้จ้ะเนาะ อีก6หมุนค่ะพี่น้อง เอาของหนูคืนมาให้หมดเมื่อกี้นะคะอุ้ยมาแล้วจ้าแปะจ้าพี่แปะจ๋าดึงดึงดึงเต็มเครื่องไปหนึ่งทีดึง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  โอ้ยสวยงามค่ะตามท้องเรื่องกันเลยทีเดียวนะคะพี่น้องจ๋าโอ้ย <laughs> โอ้ยสบายใจสบายใจได้คืนมาหมดแล้วค่ะพี่น้องจ๋านะ สวยงามค่ะ อีก3รอบแล้วจ้ะพี่น้องลุ้นกันเด้อจ้าว่าสิได้เท่าใดเนาะเมื่อกี้หมุนไปเท่าไหร่วะสวยงามชิงฉับเต็มเครื่องไปหนึ่งทีนะคะ รอบแรกหมุนไป100แล้วก็150อุ้ยได้คุ้มแล้วพี่น้อง500กว่าแล้วพี่น้องจ๋าเอ้ยรางวัลก้อนโตซุปเปอร์เลยนะคะระดับซุปเปอร์เลยนะคะรอบนี้ สวยงามค่ะลูกค้าจ๋าเอ้ย รอบสุดท้ายค่ะพี่น้อง โอ้โหรอบสุดท้ายไม่ได้เอ้ยโอเคเงินรวมรางวัลกัน526คะแนนอุ้ยตายแล้วปาดเหงื่อแห้งกริบเลยนะคะพี่น้องจ๋ามาอีกสักหนึ่งรอบก็แล้วกันนะคะสำหรับเบส2นะคะรอบนี้หนูขอหมุนตันเลยก็แล้วกันเนาะ เราค่อยๆขยับไปเราอย่าไปวู่วามเด้อจ้าเนาะพี่น้องจ๋าเนาะ โอ้โห ไม่เป็นไรอันเนี้ยจิ๊บจิ๊บแค่วอร์มเครื่องนะคะมารอบที่2 5โต5โตนี่เราจะต้องหมุนไหม <laughs> เอาตัวคูณตัวเดียวพอ10คูณ10ก็แล้วกันถ้ารอดนะคะ รอดพอจ้ะพี่น้องจ๋าเอา10คูณ10ก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองมาลุ้นกันนะคะเนาะ ถ้าไม่หมุนเลยก็จะได้น้อยนะคะขนาดไม่หมุนยังได้น้อยเลยไอ้ขนาดหมุนยังได้น้อยถ้าบ่หมุนสิเฮ็ด ซ้ำใดพี่น้อง โอ้โหเบิ่งดูล่ะ โอเคสวยงามค่ะ A มา โอเคสวยงามค่ะลูกค้า โอ้โหเสียดาย K เสียดาย A มากๆนะคะ โอเคค่ะสวยงามโชคดีไปนะคะเปลี่ยนเป็น Y นะคะมี40ค่ะ มาเฮ้ยป่าน่าจะเปลี่ยนเป็น Q โอ้โห เกินไปรอบนี้เกินไปพี่น้อง ถ้าหนูบอกว่านี่เกินแท้ๆว่ะอู้46คะแนนว่าสั่น
เพิ่มเบ็ดเลย
มาขยับเพิ่ม bet เลยคนข้างๆก็เชียร์ได้จ้ะขึ้น bet เลยขึ้น bet เลย รอบนี้หมุนตันดีกว่าเนาะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ตามนั้นนะคะรอบนี้ขอหมุนตันเลยค่ะพี่น้องจ๋า รอบแรกผ่านไปนะคะ รอบที่2ว่าไงคะ รอตัวไปนะคะรอบที่3อีกสักหน่อยก็แล้วกันเดี๋ยวหายใจเข้าก่อนไป รอดไปนะคะเนาะทีนี้เหลือข้างบนนะคะ เหลือข้างบนนี่แหละเราจะลุ้นกันยังไงดีนะคะ รอตัวไปนะคะ เอาก่อนเอาก่อน อู้เวียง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  มาอีกรอบสุดท้ายค่ะพี่น้องจ๋าตัวคูณนะคะรอบสุดท้ายค่ะพี่น้องจ๋า
รอด
รอดไปนะคะข้างบนนะคะพี่น้องจ๋าอ่ะมาดูกันบ้างนะคะเนาะ รอบแรกผ่านไปเหมือนโกหกเลยนะคะป่ะ มันเป็นแค่ภาพลวงตาพี่น้องจ๋าเป็นแค่ภาพลวงตาพอค่ะพี่น้องค่ะหนูขอโทษขออภัยนะคะบอกจะหมุนตันนะคะเดี๋ยว FC ไม่ได้เห็นค่ะไปเลยค่ะ12คูณ20พี่น้อง
ไม่เอาอีกแล้วเหรอ
<laughs> โอ้ยใจมาถึงพ่อได้จ้ะเนาะ โอเค ลองดูนะคะคูณ20จะได้ถึงไหนเอา คูณตันแล้วนะ โอเคสวยงาม วันนั้นรางวัลก้อนโตว่าซ่า72คะแนนรางวัลก้อนโตโอ้ยเนาะสู โอ้โห โอ้โหพี่น้อง ไม่กล้าจ่ายให้นะคะขนาดเบสน้อยๆเองนะแค่คูณ20ก็ยังไม่กล้าจ่ายเลยนะคะ เป็นเกมที่แบบว่าเกลือมากเลยนะคะช่วงนี้ โอเคสวยงามค่ะชิงฉับฉลับปับปับ มาเลยพี่น้องจ๋า อีก3รอบค่ะ ไอ้ยะ คุณช่างกล้า
ดอกนี้ว่ายังไงสวยงาม พอได้เออ
สารบึ้มสารบั้มเลยบึ้มบั้ม บึ้มบั้มลูกสวยงามค่ะคุณไปดึงดึงดึงสวยงามค่ะ
เอาสวยไม่ไหว
ดึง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 
คิวบึ้มบ้าม
บึบบับบึบบับสวยงามค่ะว่าไงสวยงามคิวโอ้โห
เอาทำไมไม่ต่อวะ
รางวัลก้อนโตเลยทีเดียวนะคะระดับซุปเปอร์อีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋านะ510คะแนนจ้ะพี่น้องจ๋าเอาแล้วเอาแล้วเฮ้ยมันก็จะประมาณนี้นะคะปาดเหงื่อแห้งกริบอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋านะ พันกว่าแหละพี่น้องจ๋า เอาจังไดดีโน่หนูมาที่ทุน500คะแนนหนูบ่ย่านจ้ะไปอีกจังน้อยนึงก็บ่เสียหายพี่น้องจ๋าเนาะ ลองเบิ่งจ้ะรอบนี้บ่ตันดอก ถ้าตันหนูย่านมันบ่ได้หมุนเด้อจ้ะเนาะ
ตรงหน้าตรงนั้นสองคน
โอ้โห
เดินเก่งเดินน่าจะไม่
อีกน้อยเดียวก็ไปบ่ได้พี่น้อง อีกหนึ่งที่บึ๊บ ลองเบิ่งจ้ะลองเบิ่งจ้ะ รอบนี้หมุนข้างล่างกันดีกว่านะคะ หมุนเบาเหลือเกินลูกจ๋า ไปค่ะรอบที่2ค่ะ สวยงามลูกจ๋า มารอบที่3ว่าไง
16 คูณ16
พ่อลูกพ่อ ไปจ้ะถ้า16คูณ16ได้ก็จะดีมากเลยนะเบิ้งมันเวียงเบิ้งมันเวียงโซ่
อ้ายรอบสุดท้าย
ขยับเบสเป็นเบส5เลยก็แล้วกัน250ป่ะ โอเค เดี๋ยวลองมาหมุนข้างบนนะคะรอบนี้ขอหมุนข้างบนสัก2รอบก็แล้วกันนะคะเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องค่ะดอกแรกผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะมา โอ้โหพี่น้อง เอ้ย ขยับเบสหน่อยเบส10มา500สุดท้ายท้ายสุดนะคะสิแตกกระแตกบ่แตกกระตามนั่นก็แล้วกันพี่น้องจ๋าเอาตัวคูณก่อนนะคะอันดับแรกเลยเด้อจ้าเนาะ โอเคค่ะ อ่ะไปต่อจ้ะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยทีเดียวนะคะมาอีกหนึ่งรอบค่ะขอ14ก็แล้วกัน โอเคหยุดค่ะ ข้างบนหนึ่งรอบมา โอเคพอนะคะพี่น้องจ๋านะเอา10คูณ14ก็แล้วกันนะคะเนาะสำหรับเบส10นะคะพี่น้องจ๋าไม่กล้าไปนะคะกลัวจะไม่ได้ปั่นให้ FC ได้ดูเนาะสวยงามค่ะ โอเคสวยงาม โอ้โหพี่น้อง เบส10เกรงใจหนูด้วย หนูบายไป500คะแนนนะคะ เออ ว้าวหมดเลยอ่ะโอ้ตายตายตายเสียดายเสียดายแห้งพี่น้องจ๋าเสียดายแห้งเด้อจ๋าเนาะ เจมา
เบาเกิน
เบาเกินเบส10ด้วยนะ
อือหือ
รอบสุดท้ายค่ะ เสียงหนูเริ่มอ่อยแล้วพี่น้องจ๋าคือเสียใจนะคะเบส10ให้มาเท่านี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะพี่น้องจ๋า ไม่ต้องรวมรางวัลให้กูแล้วกูโกรธแล้ว มาลงหน่อยกันแล้วกันนะคะ250มาเบส5เหมือนเดิมค่ะ มารอบนี้จะเป็นจะตายก็ช่างนะคะหมุนตันค่ะ ไปตันแล้วนะคะรอบนี้ค่ะ ถ้าไปได้ถึงที่สุดก็แล้วกันเนาะไป ตามนั้นพี่น้องแหมหมุนอ่อยเหลือเกินแทบไม่มีแรงเลยทีเดียวนะคะโอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะมา30กดเองนะคะ เฮ้ยพี่น้อง โอ้ยอ่ะบ่เป็นหยังจ้ะถือว่ามารีวิวให้ดูกันแล้วกันเนาะสำหรับแปะนะคะพี่น้องจ๋านะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเกียวได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสิ่งที่สำคัญเลยไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ